ผมขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงนะครับ ที่แรกว่าจะกลับบ้านแล้วครับ นั่งดูละครน้ำเน่าอยู่นิดหนึ่ง ให้อยู่ไหน คนที่พูดเมื่อกี้อยู่ไหนให้ตั้งด้วย ยังอยู่ไหม เออ นั่งฟังหันหน้ามา
ท่านประธานครับ
เรื่องนี้คือท่านต้องมีมารยาทในการที่จะอภิปรายในสภา ท่านต้องรู้ยติในการอภิปรายว่าท่านต้องอภิปรายเรื่องอะไร คุณด่าผมชั่วด่าผมเลวไม่เป็นไร ถ้าผมจะบอกผมเกิดมาชลบุรีเนี่ย ผมก็เพิ่งเห็นคนชลบุรีชั่วเลวคือคนเนี่ยแหละ ถ้าผมพูดคำนี้ใครประท้วงผมจะพูดว่าที่คุณพูดกับผมผ่านท่านประธานนะครับ ที่คุณด่าผมเมื่อกี้ชั่วเลวอาชญากรผมไม่เคยประท้วงเลย ผมนั่งฟังจนจบ คนเราลูกผู้ชายต้องรับฟังด้วยกัน ผมไปเพราะอะไร ผมไปสื่อมวลชน ช่องสามคุณถาปณีไปกับผม ถามว่าถ้าเกิดผมอยู่ในกระบวนการที่คุณกล่าวหาท่านประธาน ผมจะไปเพื่ออะไร make sense หน่อย สมองให้คิดให้เป็น ถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัทส่งออก คุณออกค่าตั๋วเครื่องบิน ออกค่าที่พัก คุณให้เขาเซ็นไหม ผมถามท่านประธาน ผ่านไปยังเพื่อนสมาชิก คิดให้เป็น อย่างโง่นะครับ ผมกราบเรียนท่านประธานว่า อย่าไม่ต้องประท้วง เพราะอะไรท่านประธาน เมื่อกี้ว่าผมว่าอะไรบ้าง อาชญากร อาชญากรรม กี่เรื่องไอ้โธ่เรื่องแค่นี้รับไม่ได้
ประท้วงค่ะท่านประธาน ขออนุญาต
ผมชั่วผมเลว ผมก็บอกผมไม่เคยเจอสสเลวเท่าคุณเหมือนกันนะเออไอ้ห่าผมขอโทษที